อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ค่ะ ตะลุยจำปาดงในวันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะคะ
สบายแล้วเอา
ก็มีกิจกรรมอะไรสนุกสนานกัน
อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่นาลุงพลนะคะ อยู่ที่
ตะลุยถึงที่เลย
งานวันเกิด ลุงพล ได้นำ
ใจค่ะใจ
ของขวัญมามอบให้ลุงพลแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมีกิจกรรม กิจกรรมกันสนุกสนานมากค่ะ
โอ้ย มา ชิดมา ชิดบอกนี่นี่โชว์เลย
ก็ได้เจอ
อากาศ สุดยอดเลย
ยูทูบเบอร์หลายๆท่านค่ะนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ เจอน้องเมเดย์สตอรี่ เจอคุณย่าอาชิ
เรื่อยๆสามนาทีผ่านไป
คุณประกรณ์ก็เข้ามาเรียก
เออเหรอ
เรียกคุณป้ามาละสี
เจอน้าบัตร
ค่ะ
เขาคุยกันอยู่ในเนี้ย
น้องเบ้น
จ้าจ้าจ้าก็เป็น
ก็
เดี๋ยวเราต้องไป
ก็เป็นอย่างนี้แหละเขาจะมาทักกัน
เจอ ช่างตั้ม
เออ
ลี่
ลูกค้าจะมาหกโมงกว่า
อ่า หลานลุงพล
จ้าจ้าจ้า แป๊บ
เราไม่ได้อยู่กินกับเขา
น้องใครอ่ะ
สักพักสักพัก
<laughs> เจอเยอะแยะเลยค่ะ อยู่ครบทีมสนุกสนานอบอุ่นสามัคคี
คุณนาฝาข้างอะ จะทักป้าแตนกัน
อุ่นไอรักเนาะ
ป้าแตน
อุ่นกันด้วย
สวยนะบรรยากาศ
คนที่มีน้ำใจไมตรี มีความรัก มีความห่วงใยผูกพันต่อกัน
โอ้ดูดูครับดู
เป็น บารมีของลุงพลป้าแตนเขาเนาะ